สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเครื่องครั้งแรกใน vivo Y สองร้อย กัน อ่า อันนี้ก็หลักการ อ่ะกลับไปที่หลักการก่อน เคยเคยทำคลิปบอก หลักการในการเปิดเครื่องครั้งแรก มันไม่มีอะไรมากมายในระบบปฏิบัติการ Android เหมือนกันทุกเครื่องพี่ เปิดมาอย่างแรกเลยที่ต้องเจอก็คือ เรื่องภาษา อ่า เรื่องภาษา เรื่องต่อไปก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ถ้าคุณใส่ซิมแล้วก็จะถามว่าเอาซิมไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ถ้าเกิดถ้าไม่มีก็ Wi-Fi พี่ อ่า หลังจากต่ออินเทอร์เน็ตปั๊บ เขาก็ต้องให้คุณล็อกอินอีเมลก่อน อ่า Android นี่ผูกติดกับ Google ยังไงก็ต้องล็อกอินอีเมลเป็นหลักการเลยพี่ นอกนั้นก็จุกจิกจีปาถะเรื่อยไป เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต้องเจออะไรบ้างอ่ะ แล้วเราจะเลือกเลือกกดกดกดอะไรเพื่อเข้าสู่การใช้งาน อ่า อย่างแรกเลยที่เราต้องเจอนี่หน้าแรกเลย เวลาเปิดเครื่องขึ้นมา คุณต้องเจอเลย อย่างแรกคือเลือกภาษา ไม่ต้องเลือกเพราะเขามาเลือกให้แล้ว ภาษาไทย ถ้ามันไม่ใช่ภาษาไทย แนะนำให้กดตรงนี้ แล้วเลือกหาให้ลูดขึ้นไปข้างบน ปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนให้สุดเลย แล้วดึงลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นภาษาไทยอยู่แถวๆนั้นนะพี่นะ ภาษาไทยไม่ได้เข้าอยู่ข้างบนหรอก อยู่ข้างล่าง เพราะมันเป็น เพราะเรียงตามลำดับตัวอักษรมันอยู่ข้างล่าง โอเคไหมอ่านนะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็บางคนบอกแล้วไอ้นี่คืออะไรเนี่ย การตั้งค่าการเข้าถึง เออพี่อันนี้โหมดสำหรับผู้เขาเรียกอะไร เขาเรียก talkback กับพี่ talkback ก็คือโหมดสำหรับผู้พิการทางสายตา ผู้พิการได้ยินอะไรเงี้ยนะ อ่าต้องไปตั้งค่าจากตรงนี้ก่อน แล้วแต่อันนี้เราก็มันเข้าปกติพี่ อ่าปกติเราไม่ไม่เกี่ยวกัน อ่าโอเค ไม่เกี่ยวกันเราก็กดนี่เลยครับผม เริ่มต้น เริ่มไปเลยนะ อ่า เริ่มปั๊บ เราก็จะมาให้คุณเลือกตำแหน่งที่ตั้งประเทศของคุณว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ต้องไป ไม่ต้องทำเป็นฉลาด ขอลองเลย บางคนบอกโอ้โห เรียกภาษาไทยแต่ว่าไปใช้บอก เขาว่าอยู่ปาปัวนิวกินีมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมพี่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องฉลาดถ้าอยู่ประเทศไทยก็ควรจะบอกเขาว่าอยู่ประเทศไทย เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างบางที Google เขายังไงเขาก็รู้ เอาพูดตรงคุณเปิด location มาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ไหนอะนะอ่าพูดก็พูดเถอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฉลาดมาก ไม่ต้องแบบว่าไปไป ปกปิดบิดบังข้อมูลข้อมูลโอ้ยพี่ยังก็แก้พาย Google ดูอยู่แล้วไม่ต้องมีปัญหาเราติ๊กไปเถอะภาษาไทยอะ ไม่ต้องไปติ๊กไปใช้ยกเว้นคุณอยู่ประเทศอื่นจริงๆประเภทแบบโอ้โหไปทำงานต่างประเทศอ่าคุณก็ติ๊กต่างประเทศได้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเขา เขาก็ต้องเก็บข้อมูลคุณน่ะแหมคุณใช้ฟรีคุณจะเอาอะไรอีกพูดก็พูดเถอะ ใช้ฟรีบางคนบอกมันฟรีตรงไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยๆอธิบายในที่หลังอะไรฟรีตรงไหนเนี่ยนะมาอ่ะมาแล้วนั้นคุณก็กดนี่เลยถัดไปอ่าเลือกภาษาเสร็จอันนี้ผมไม่ได้เลือกนะเพราะกดเข้ามาปุ๊บมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วอ่าอาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องนี้เครื่องนี้ขายในไทยไหมมันก็เลยขึ้นภาษาไทยอะไรอย่างงี้ไหมอ่าถ้าเป็นเครื่องที่คุณมาจากต่างประเทศก็อาจจะเป็นอ่าเขาเลือกภาษาประเทศนั้นอ่ะอ่าโอเคมาหลังจากนั้นอ่ะบางคนก็บอกอ่ะเราจะเลือกภาษาไทยมันก็จะมีให้รูดเลื่อนนะพี่พี่ก็รูดขึ้นรูดลงไปนะพี่นะมันจะเรียกภาษาโอเคอันนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วไม่ต้องรูดโอเคมาอันนี้เขาก็จะพูดถึงข้อตกลงอะไรกดถัดไปก็จะบอกข้อตกลงข้อกำหนดนู่นนี่นั่นเออพี่ ติ๊กนี่เลยฉันอ่านแล้วไม่ยอมรับเออพี่ไม่ยอมรับพี่ก็ใช้ไม่ได้นะพี่อ่าบางทีผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ แล้วจะถามทำไมจะถามทำไม คือตาม ตามกฎหมายอ่ะเขาต้องถามเพราะว่าบางทีลูกค้าเดี๋ยวมันจะมาฟ้องร้องว่าโอ้โหคุณเอาข้อมูลไปไอ้อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยไปฟ้องบริษัทเขาเดี๋ยวบริษัทเขาเจ๊งไม่ได้พี่อันนี้ต้องต้องให้คุณยอมรับก่อนไม่ยอมรับไม่ต้องใช้เลย <laughs> ไม่ต้องใช้เลย <laughs> ยังไงก็ต้องยอมรับอ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหลักการทางกฎหมายต้องให้คุณยอมรับก่อนไม่ยอมรับ เขากลัวคุณฟ้องอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะเออเขากลัวคุณฟ้องอ่ะเพราะฉะนั้นก็ยอมรับไปเถอะพี่ <laughs> โอเคก็คุณจะใช้นี่หว่าถ้าไม่ยอมรับคุณก็ไม่ได้ใช้อ่ะมันก็ไม่ให้คุณใช้เอาง่ายๆนะกดถัดไปโอ้ถ้าคุณไม่ที่ตรงนี้มันไม่ขึ้นสีน้ำเงินขึ้นมาให้คุณได้กดถัดไปโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นคุณยังไงก็ต้องกดอยู่ดีนั่นแหละป่ะ แล้วจากนั้นมันก็จะหมุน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 คิดสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นเรื่องการเชื่อมต่ออย่างอย่างที่เห็นเลยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อันนี้ผมก็ เชื่อมต่อแล้วกดปุ๊บมันก็จะมีแบบเป็นเป็นชื่อรายการ Wi-Fi ผมนะอันนี้ เอ่อ แซด เจ็ด เอ็กซ์ อะ iQOO vivo อีกเครื่องนึงนะ บริษัทลูกเขาอาจจะไม่เป็นไรเราก็จับกดปุ๊บ แตะลงไปแล้วจากนั้นเขาจะเด้งหน้าจอให้กรอกรหัสผ่านของ Wi-Fi ที่เราตั้งค่าไว้เราก็กรอกให้มันได้ได้ ได้ตรงๆกันแล้วกัน บางคนบอกมันกรอกแล้วมันมันไม่ผ่านเออไม่ผ่านแสดงว่าพี่กรอกผิด <laughs> โอเคไหมมันพี่ต้องกรอกผิดนะถ้ากรอกไม่ผิดมันต้องผ่านพี่อืมต้องผิดสักตัวหนึ่งแล้วไม่ก็หลายตัวนะอามาคุณก็ให้ผ่านก็แล้วกันมาอย่างนี้ก็จะเห็นก็เชื่อมต่อแล้วเนาะเชื่อมต่อแล้วก็มันก็จะถัดไปเรื่อยๆหมุนไปติ้วๆนี่แหละ <laughs> โอเค แล้วนั้นเขาก็จะมาพูดถึงการคัดลอก คัดลอกแอปคัดลอกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เราก็ไม่คัดละเดี๋ยวไปโหลดเอาที่หลังก็ได้ไม่มีปัญหาเรามา ก็กดไปไม่คัดลอกอ่ายกเว้นคุณจะคัดลอกคุณก็กดถัดไปก็แล้วกันโอเคไหมอ่านะเราก็จะตรวจสอบข้อมูลนี่หมุนติ้วอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะให้คุณลงชื่อเห็นไหม ภาษา เชื่อมต่อและอีเมลคุณต้องให้อีเมลเขาอ่าคุณต้องมีถ้าไม่มีไม่มีก็ถ้าคุณไม่เคย ไม่เคยเลยไม่เคยใช้เลยคุณเริ่มครั้งแรกวันแรกเลยนี่กดสร้างบัญชีพี่โอเคไหม อ่าถ้ามีอีเมลอยู่แล้วก็กรอกอีเมลลงไปในช่องนี้อ่า โอ้โหมีลืมอีเมลด้วยคุณจะหายผมได้หรือสงสัยไม่หายเลยแต่ช่างมันเถอะมาเราก็กรอกอีเมลลงไปเพราะเราอีมีอีเมลอยู่แล้วกรอกลงไปแล้วกรอกอีเมลเนี่ย ไม่ต้องกรอก at gmail dot com หรอกเขามี at เดียว คุณก็กรอกแค่ชื่อไปก็พอ แล้วก็กดคำว่าต่อไปหรือถัดไปได้เลย โอเคป่ะต่อเลยเนาะคุณก็จะเห็นว่ามันขึ้นสีแดงบางคนบอกว่ากรอกแล้วไม่เห็นผ่าน พี่กรอกผิด โอเคไหมพี่กรอกผิด ผมลองกรอกผิดดู อ่า แล้วก็ลองกดดูไม่ให้ผ่าน เพราะว่าอีเมลผิดมันก็ผ่านไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีหน้าตาอย่างนี้ขึ้น ยกเว้นคุณกรอกอีเมลผิด แต่ดันไปถูกของอีเมลคนอื่นเขาไอ้นี่สร้างปัญหาเลยนะทำไมอ่ะ เพราะพี่กรอกรหัสผ่านมันก็จะไม่ผ่านไง เพราะมันผิดอีเมล เพราะรหัสผ่านของเขาไม่ใช่ของพี่นะพี่จะกรอกอีเมลถูก แต่มันถูกของคนอื่น อันนี้มันใช้ไม่ได้นะพี่นะ โอเคไหมเอามา อันนี้เราก็กดถัดไป อ่าแล้วจะกรอกให้มันถูกก็กดถัดไปเนาะ อ่ากดถัดไปเสร็จปั๊บเขาก็จะให้คุณกรอกรหัสผ่าน โอเคไหมอ่า ก่อนจะกรอกรหัสผ่านเนี่ยนะ สังเกตถ้าคุณกรอกแล้วไม่ผ่าน คุณต้องดูรูปโปรไฟล์คุณนะ ดูชื่ออีเมลคุณด้วยที่คุณตั้งให้เขาไว้นะว่ามันถูกหรือเปล่า ถ้ามันถูกเป็นอีเมลคุณรหัสผ่านคุณถูกคุณก็ผ่าน แต่ถ้าแบบ เออกรอกไปแล้ว เออชื่อใครก็ไม่รู้ หน้าใครก็ไม่รู้ อันนี้แสดงว่าผิดเมล ไม่ต้องกรอกรหัสผ่านให้เสียเวลา เพราะว่ารหัสผ่านของเขา คุณคุณไม่มีทางจะรู้หรอก เพราะมันหลายตัวมากเลย ยกเว้นคุณจะเป็นแฮกเกอร์นะ แล้วจะเอาไปทำไมล่ะอีเมลเขาน่ะ โอเคไหมอ่าหลังจากกรอกปุ๊บเราก็กดถัดไปของเขาเนี่ยนะอ่ากดต่อไปปุ๊บเนี่ยหน้าจอนี้เกือบเก็บไม่ได้นะ <laughs> Google ก็ไม่ให้เก็บเอามานะงั้นเขาก็จะเป็นการยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอน เขาก็จะส่งรหัสไปที่เครื่อง แซด เจ็ด เอ็กซ์ ของผม อ่า ไอเนี่ย ไอ ไอนี่แหละที่สร้างปัญหา ต้องไปกด คือต้องไปเปิดเครื่อง vivo ไอ vivo แซด เจ็ด เอ็กซ์ ขึ้นมาแล้วไปกดยอมรับในหน้าจอตรงนั้น ว่าใช่ ฉันเป็นคนทำการล็อกอินอีเมลในเครื่องนี้นี่เอง เออ เขาถึงจะยอมให้คุณผ่านเข้าไป แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าไม่กดยืนยันมันก็ผ่านไม่ได้ มันสร้างปัญหาตรงไหน มันสร้างปัญหาตรงอันนี้เตือนไว้ก่อนนะ ถ้าคุณเอ่อถ้ามีเครื่องเก่าแล้วไป อ่า แล้วไป เพราะฉะนั้นเวลา เวลาจะเข้าเครื่องใหม่เนี่ย ถ้ามีอีเมลอยู่แล้ว แล้วไป ถ้าไม่เคยมีอีเมลสร้างอีเมลใหม่ ไม่มีปัญหาแล้วไป แต่ถ้าไอ้เครื่องเก่าไม่อยู่เนี่ย โอ้โห พี่ ผมเคยแล้ว ไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอม มัน <laughs> เออ ถ้า ถ้าทาง Google ฟังอยู่ เออ พี่ ผมเคยถึงขนาดที่เรียกว่า คนรู้จักกันใช้เครื่องเก่า เครื่องนั้นน่ะเผอิญมันเจอไวรัส เจอไอตัวแอปที่มันเด้งโฆษณาเด้งเด้งเด้งอยู่ตลอดเลย ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง มีวิธีเดียวคือรีเซ็ตคืนค่าโรงงาน ล้างทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่แล้วล็อกอิน เขามีอีเมลของเขา เขามีรหัสผ่านของเขา รหัสถูกต้องเบอร์อะไรก็มีหมด มีทุกอย่างเลย แต่ว่ามันไม่มีอีหน้าเนี่ย อีหน้าเนี่ย แล้วมันก็เด้งให้ว่าต้องไปกดยอมรับในเครื่องนั้น เออพี่ พี่ช่วยดูด้วยช่วยเบิ่งลูกตาดูด้วยว่า <laughs> เขาล็อกอินในเครื่องเก่าเครื่องเดิมมันจะไปกดยอมรับได้ยังไงเออมันกดยอมรับไม่ได้เพราะมันอยู่ในเครื่องเดิมพี่เห็นอีมี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วพี่ก็ยังให้ผมกดผมมันกดไม่ได้สุดท้าย จนปัญญาต้อง ยกเลิกไม่ใช้อีเมลเก่าไปใช้อีเมลใหม่เลย <laughs> มันเป็นทางแก้ปัญหานะพี่นะอ่ะถ้าพี่แบบอือหือมันสุดแล้วอ่ะ คือยังไงยังไงก็ไม่มีเครื่องเก่าให้กดยอมรับแล้วไปกดแบบ เอ่อลองใช้วิธีองค์วิธีอื่นแล้วมันก็ไม่ยอมผ่านยังไงมันก็ไม่ยอมมันจะให้เรากดให้ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะอ่ะพี่มีวิธีเดียวแล้วสุดท้ายเลยไม้ตายขึ้นอีเมลใหม่เลยตั้งใหม่ให้มันกลายเป็นอีเมลขยะในโลก Google ไปผมถาม Google ว่ามันใช่เหรอลูกค้าจะทิ้งทิ้งอีเมลมันก็ไม่ควรใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าพี่ happy กับเรื่องนี้เอ่อ นะอ่าโอเคเพราะไอ้ไอ้แต่ไอ้สองขั้นตอนนี้ผมเข้าใจมันเป็นระบบความปลอดภัยของพี่แต่พี่บางทีต้องคำนึงถึงว่าเฮ้ย เครื่องเก่ามันไม่อยู่กับมือหรือว่ามันเจ๊งไปแล้วตกน้ำป๋อมแปมไปแล้วมันกดไม่ได้หรือว่าเขาใช้อีเมลไอ้ใช้เครื่องเก่าโทรศัพท์เครื่องเดิมของเขา reset คืนค่าลงมา มันก็ไม่ควรจะมาถามเรื่องนี้กับลูกค้าโอเคไหมอ่านนี้ฝากไว้กับ Google กันแล้วกันพูดซะยาวเลยอ่ะมาไปต่อหลังจากนั้นเราก็ไปกดยืนยันเสร็จปั๊บมันก็จะแบบอ่ะพอเรากดยืนยันมันก็จะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยหมุนติ้วติ้วติ้วอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะบอกว่าอืมใครใครจะใช้อุปกรณ์นี้อ่าอันนี้ Google ถามใครใช้อุปกรณ์นี้คุณล็อกอินอีเมลนี้คุณจะเอาอุปกรณ์นี้ให้ใครใช้ให้ตัวเองใช้หรือให้ลูกใช้ให้หลานใช้อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าคุณแบบเออใช้ให้ให้ลูกให้หลานใช้ก็ ก็กดข้างล่างแล้วก็จะมีการตั้งค่าอะไรไป blah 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 แต่ ผมว่ามันคงไม่ค่อยมีนะ <laughs> ไม่ค่อยมีอ่ะงั้นผมก็ใช้ธรรมดาก็แล้วกันก็คือใช้ตัวเองนี่แหละมาอ่างั้นก็กดถัดไปอ่ากดถัดไปปั๊บเขาก็จะอ่า อ่าเขาก็จะบอก เงื่อนไขของ Google เขาว่านะ <laughs> มันอันแรกที่ก็กดยอมรับคือการยอมรับ ของ ของของ vivo โอเคไหมอันเนี้ย ที่ต้องกดยอมรับเป็นการยอมรับของ Google อ่าคนละอันกันโอเคไหมอ่าบางคนบอกต้องยอมรับจังเลยเอาพี่มันคนละอันกันเข้าใจเปล่า อันนั้นของกูอันนั้นของอีอะไรไม่ใช่ยูขอของเครื่อง vivo เขาต้องยอมรับอันนี้ของ Google เขาต้องยอมรับโอเคไหมอ่าก็คุณก็อ่านนี่ก็จะมีอะไรบลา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 อ่านไปก็อ่านเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนะอ่าเขาก็จะมีเรื่องอ่าตกลง คือตกลงไปเถอะอย่าเป็นวุ่นวายอะไรมากมายเลยเดี๋ยวก็จะมีถามนู่นถามนี่ถามนั่นตะกดกดข้ามไปไม่ใช่อะไรหรอกตกลงไปอ่าตกลงปั๊บเขาก็จะบลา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 เขาข้าวกำหนดของของ Google อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ครับยอมรับ <laughs> แล้วไปต่อพี่มันก็จะหมุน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 ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะมาถามเรื่อง การสำรองข้อมูลในอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ย ให้เขาหน่อยก็ได้ไม่อยากเย็นอะไรอ่าต้องเปิดตำแหน่งตำแหน่งอะไรไหมอ่ากดเพิ่มเติมปุ๊บมันก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างอีกหน่อยนึงแล้วก็จะมีเรื่องการ ส่งข้อมูลวินิจฉัย เขาก็จะเก็บบันทึกข้อมูลลูกค้าดูการการใช้งานลูกค้าแล้วก็มาปรับปรุง Android ในอนาคตให้เราว่ามันจะดีขึ้นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็ เขาก็หาข้อมูลนะคุณก็ต้องให้เขาไม่ให้มันก็ลำบากอีกกันแหละมาไปเถอะไปยอมรับไปเลยไม่ต้องวุ่นวายโอเคไหม หลังจากนั้นเขาก็จะมาถึงเรื่องการปลดล็อกอ่าพอกดยอมรับปั๊บก็จะบอก มันเป็นระบบความปลอดภัยเขาอยากให้คุณตั้งรหัสปลดล็อกหน้าจออ่าประเภทแบบเออจะสแกนลายนิ้วมือจะปลดล็อกด้วยพิน จะปลดล็อกด้วยใบหน้าเอาสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ข้ามไปเลยไม่ยังไม่ปลดล็อกก็ได้อืมแต่ถ้ามีลูกมีหลานผมก็แนะนำว่าควรจะล็อกนะทำไมอ่ะ <coughs> ให้ลูกถ้าให้หลานเล่นโทรศัพท์ทีไรเนี่ยนะเด็กๆบางทีมันเล็กมากก็ไม่รู้เรื่องกดไปกดมากดจนกดจนเครื่องเราไอ้ยะอะไรโผล่มาอะไรเงี้ยโอ้ตามไปแก้มันก็ลำบากอ่าแต่ล็อกซะไม่ต้องให้ลูกให้หลานเล่นมันก็จะง่ายขึ้นนะพี่โอเคไหมอ่ามาแล้วกดข้ามไปปั๊บเขาก็จะมาเจออ่าคุณจะตั้งตั้งค่าต่อไหมอ่าอ่ามามามาอ่าตั้งต่อไปตั้งต่อไปไปไอ้ครบเลยแล้วไม่ต้องมาเตือนอีกเขาก็จะถามเรื่อง อย่างที่บอกก็คือ Google Assistant เห็นไหมอ่าก็จะถามอย่างเงี้ยอ่า Google Assistant โดยโดยเราเปิดถ้าเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา แค่เราพูด โอเค Google เขาก็จะขึ้นมาเลยอ่าสวัสดีอะไรเขาเขารู้ชื่อเราเขาจะแบบเราตั้งชื่อไว้ณรงค์ศักดิ์ก็จะอ่าสวัสดีครับคุณณรงค์ศักดิ์มีอะไรให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าถ้าเราบอกว่าเออตั้งคำถามเออวันนี้วันเสาร์อาทิตย์อากาศเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าอีอีองสององศาเดี๋ยวมันจะหาข้อมูลให้เราอ่าประเภทแบบเออเราอยากจะไป เออจังหวัดปายช่วยเปิด Google Map อะไรเงี้ยนำทางให้อยู่ตรงไหนอะไรใกล้ที่สุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามได้นะไปเรื่อยเปื่อยนะอันนี้ก็ <laughs> แล้วก็ ทำสิ่งต่างๆตั้งตั้งปลุก <coughs> บอกมันตั้งปลุกก็ได้นะเออเราไม่ต้องไปกดเองอ่ะเข้าใจเปล่า คือคือเครื่องมันสามารถตั้งตัวมันได้อ่ะบางทีก็ถ้าคุณชอบอ่ะถ้าคุณชอบคุณก็คุณก็เปิดขึ้นมาอ่าเฮ้ยแบบปลุกฉันด้วยพรุ่งนี้ตีห้าอ่ามันก็ตั้งปลุกให้เราตีห้าเออเข้าไปเช็คด้วยก็ดีนะว่ามันตั้งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมันไม่ตั้งขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่ปลุกเราไม่ตื่นนะโอ้โหแล้วมันต้องงานสำคัญต้องไปนี่ตายเลยจะบอกให้ อ่าเช็ค double check หน่อยก็ดีนะอ่าถ้าพูดแล้วให้มันทำแล้วก็ double check สักนิดก็ดีหรือถ้าไว้ใจมันไม่เคยพลาดก็อ่ะ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่ทำไมอ่ะ ก็ขนาดแป้นพิมพ์นะบางทีพูดให้มันพิมพ์มันยังพิมพ์ผิดเลย <laughs> แล้วมันไว้ใจได้เหรอไม่รู้อ่าแต่แต่ไอเนี้ยมันมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้ามีคนใช้เยอะๆเขาก็จับ จับโทนเสียงจับทำนองเสียงจับคลื่นเสียงเราแล้วมันก็จะมาแปลเป็นเป็นคำพูดของเราว่าคุณพูดอะไรแล้วมันก็จะทำสิ่งนั้นอย่างเงี้ยมันคือมันถ้ามันได้ข้อมูลเยอะๆมีคนพูดคำเดียวซ้ำๆกันว่า ปลุกฉันด้วยตีห้าพรุ่งนี้ปลุกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยคือ ตีห้าปลุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะแบบคอยจับดูว่าอ๋อเขาพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้นะอ่ามันก็จะเกิดการเรียนรู้ เอ ไอ มันเรียนรู้แล้วมันก็จะเกิดความผิดพลาดน้อยลงในอนาคตเพราะเขาเก็บข้อมูลเราอยู่โอเคไหม แล้วแต่พี่ถ้าพี่ชอบเหงาอยู่คนเดียวอยากมีเพื่อนคุยโทรศัพท์เป็นเพื่อนคุยพี่ได้โอเคไหม <laughs> พี่ก็เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแต่ถ้าไม่ชอบข้ามพี่โอเคไหมแล้วก็กดเพิ่มเติมไป เพิ่มเติมปั๊บเขาก็จะไปให้เรานี่กดข้ามได้อ่าข้ามคือ เราไม่เปิดใช้งานแต่ถ้าชอบกดฉันยอมรับโอเคไหมอ่าแล้วแต่เลยผมข้ามครับผมไม่เอาผมไม่เหงา <laughs> แล้วก็จะมีเรื่องอ่า เข้าถึง Assistant โดยไม่ต้องปลดล็อกหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะพูดกับมัน พูดกับมันทั้งที่หน้าจอยังดับอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ผมมีความรู้สึกว่า มันต้องคอยฟังเราอยู่ตลอดใช่ไหม <laughs> มันต้องคอยฟังเราอยู่ตลอดใช่ไหมมันถึงจะแบบมันเปลืองแบตไหมอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะสำหรับผมนะผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเปิดไว้ตลอดมันก็กินกินแบตเราอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็ ผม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 รู้สึกว่าผมไม่จำเป็นอ่ะแต่ถ้าพี่จำเป็นพี่พี่ก็พี่ก็ทำไปนะโอเคไหมอ่ะผมไม่จำเป็นผมกดข้ามแต่ถ้าพี่ชอบกดยอมรับโอเคไหมอธิบายให้ฟังพี่ไปไปเล่นเอาก็แล้วกันแล้วแต่ชอบเลยแรงนั้นข้ามมาแล้วเขาก็จะมีอ่าจะจะตั้งค่าอะไรเพิ่มตรงเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยแสดงตัวตัวทรงอักษรเพิ่มอีเมลหรือเปล่าตรวจสอบหาแอปเพิ่มเติมไหมสแกนลายนิ้วมือเปิดหน้าจงหน้าจออะไรไหมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไปเลยโอเค ต้องไม่ทำมันนะ อ่าแล้วนั้นก็จะมีการแนะนำการบริการอ่าลงส่งข้อความวินิจฉัยวินิจฉัยการอัปเดตอัจฉริยงยีนะก็นะก็อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าไม่สนเนื้อก็เปิดเข้าไปแล้วก็ไปเถอะถ้าพี่ถ้าพี่คิดว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเขาพี่ก็มาปิดได้นะโอเคไหม ผมไม่ปิดอะปล่อยเลยไม่ต้องเครียดเครียดอะไรนักหนาแล้วมันก็ไปถัดไปเลยนะเปิดอย่างเดียว เราก็จะมีเรื่องการอ่านแนะนำ แอปส่วนบุคคลบุคคลเอ่อไปโปสเตอร์หน้าจอลงหน้าจอล็อกมามาให้หมดเลยก็ได้ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกไปกดถัดไปเลยไป แล้วนั้นเขาก็จะถาม เรื่อง แอปอ่าจาก vivo เนี่ยนะจากจากแอปแอปแอปเขาเรียก App Store ของ vivo เองเนี่ยนะเขาก็จะมีแอปเพิ่มเติมให้คุณได้ใช้งงใช้งานนะโหลดไหมเออโหลดไหม เขาจะให้คุณโหลด สิบสอง แอปโอเคไหมอ่าเขาก็ติ๊กถูกเอาไว้ตรงนี้อย่างนี้อ่าคุณก็ไม่เอาอะไรคุณก็ติ๊กออก <laughs> คุณก็ติ๊กออก ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่เราก็ติ๊กออกอ่าอันนี้เรา เราไม่เอาแป้นพิมพ์ Google พอแล้วเราไม่เอาอ่า Instagram ไม่เคยใช้เลย Messenger จะโหลดอ่าโหลดก็โหลดไปโอเคอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเลื่อนไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะจ้าเดี๋ยว เลื่อนไปข้างล่างหน่อยได้ปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนเนาะอ่าเลื่อนไปก็จะมีอีกข้างล่างก็จะเป็นพวก เอ่อเกมนะอ่าลาบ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 ลาไม่เอาเว้ย <laughs> โธ่ ไอ้ใหญ่อะโอ้ให้เล่นมาคอส หรืออะไรไม่รู้รีแลกแต่อันนี้ผมผมเอาไว้นะอ่าอันนี้ One Security อ่า อันนี้เอาไว้ป้องกัน โทรศัพท์เราสักหน่อยมี Security สักหน่อยก็ดีหนึ่ง อาร์ แอล ทาง vivo เขาแนะนำเราเราก็อ่าอันนี้อันนี้เราโอเค เราเราไม่เล่นเกมเราก็เอาติ๊กออกโอเคไหมคุณไม่ชอบติ๊กไม่ชอบอะไรติ๊กออกได้แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่จำเป็นหรอก Security อ่ะก็เอาออกได้แต่ผมเอาไว้ <laughs> เอาไว้โอเคอะไรนั้น เออเราก็เอาห้า ห้าจากสิบสองก็ถือว่าไม่น้อยอยู่อ่ะรับอ่ากดรับปั๊บมันก็โหลดเลยโอ้โหมันก็โหลดลงไปเรื่อยเปื่อยก่อนโอเคเอามาแรงนั้นเขาก็จะถามคุณ อ่าเขาเรียกอะไรอะแถบแถบข้างล่างอะไอไอแถบข้างล่างไอไอ ไอเขาเรียกอะไร ไม่รู้เรียกอะไรอะนะไอเมนูข้างล่างเนี่ยที่คุณจะต้องกดมันเนี่ยนะไอไอกดยูนย้อนกลับปุ่มโฮมปุ่มเมนูเนี่ยนะอ่ามันจะมีสองแบบให้เลือกคืออันนี้แบบเก่าเนาะก็มีสามจุดเหมือนเดิมอีอีแบบหนึ่งก็คือแบบขีดขีดอันนี้ แล้วแต่ชอบเลยต้องบอกว่าผมไม่ถนัดแบบนี้ผมไม่ชอบ ผมก็มาเลือกเอาอีแบบนี้มาใช้อ่าเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรเลยไปต่อถัดไป แล้วค่อยไปปรับแต่งอะไรข้างในอีกทีที่หลังเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยคลิปต่อไปอ่าแล้วจากนั้นก็จะบอกแสดงความยินดีค่ะคุณได้เข้าสู่การใช้บริการของเราแล้วแล้วก็เข้ามาสู่หน้าจอ เริ่มต้นการใช้งานอ่าอันนี้ก็เป็นการผ่านกระบวนการเปิดเครื่องครั้งแรกทั้งหมดของ vivo อะไรอย่างนั้นก็จะเป็นเรื่องการโหลดองโหลดแอปแต่งข้างค่าตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งนั่นของเครื่องเขาแล้วค่อยว่าว่ากันไปต่อไปในอนาคต ก็แล้วกันในคลิปต่อไปแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ